ดวงชะตารายวัน วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ทำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ความอดทนและสติปัญญามากกว่าการใช้กำลังหรืออารมณ์ อิทธิพลของดาวจันทร์ในราศีธนู อาจทำให้คุณรู้สึกขัดแย้งในตัวเอง ระหว่างความต้องการที่จะลงมือทำอย่างรวดเร็ว ตามนิสัย กับสถานการณ์ที่บีบให้คุณต้องคิดและวางแผนอย่างรอบคอบ เป็นวันที่ดีสำหรับการวางแผนกลยุทธ์ การแก้ไขปัญหาเก่าๆ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ท้าทาย การงานอาจต้องเผชิญกับความท้าทายหรือปัญหาที่ต้องใช้ไหวพริบในการแก้ไข การติดต่อประสานงานอาจไม่ราบรื่นนักในช่วงเช้า แต่จะดีขึ้นในช่วงบ่าย การนำเสนอผลงานหรือการสัมภาษณ์งานต้องเตรียมตัวให้ดีเป็นพิเศษ เน้นการใช้เหตุผลและข้อมูลมากกว่าอารมณ์ ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องใช้เงินลงทุนสูง แต่เหมาะกับการปรับปรุงหรือต่อยอดงานเดิม การเงิน รายรับยังคงมาจากงานหลักเป็นส่วนใหญ่ แต่อาจมีรายจ่ายกระทันหันเกี่ยวกับยานพาหนะ หรือการซ่อมแซม การเจรจาด้านการเงินหรือผลประโยชน์ อาจต้องใช้เวลาและเอกสารที่รัดกุม ยังไม่ควรลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือให้ใครยืมเงิน เพราะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาตามมาได้ง่าย ความรัก คนโสดอาจยังไม่เจอคนที่ถูกใจในวันนี้ หรือคนที่เข้ามาอาจยังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ เป็นช่วงเวลาที่ควรอยู่กับตัวเอง และพัฒนาตัวเองไปก่อน คนที่แอบชอบอาจยังไม่แสดงท่าทีตอบรับ ควรเว้นระยะห่างและรอจังหวะที่ดีกว่านี้ คนมีคู่ต้องระวังเรื่องคำพูดและการใช้อารมณ์ปะทะกัน อาจมีเรื่องขัดใจกันเล็กๆ น้อยๆ จากความเห็นที่ไม่ตรงกัน ควรใช้เหตุผลในการพูดคุย และหลีกเลี่ยงการขุดคุยเรื่องเก่ามาพูด ความสัมพันธ์ยังคงมั่นคงหากทั้งสองฝ่ายหนักแน่นพอ สุขภาพ สุขภาพกายต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากความประมาท เช่น ของมีคมบาด หรือการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการเคลื่อนไหวที่ผิดท่า ควรมีสติในการทำกิจกรรมต่างๆ สุขภาพใจ อาจรู้สึกหงุดหงิดหรือใจร้อนได้ง่าย จิตใจไม่ค่อยนิ่ง มีเรื่องให้คิดกังวลเล็กน้อย แนะนำให้หางานอดิเรกที่ต้องใช้สมาธิทำ เช่น การออกกำลังกายหรือการจัดบ้าน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่สำคัญที่สุดคือ ความใจร้อนและการปะทะ คุณอาจรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ ไม่ได้ดั่งใจ และพยายามที่จะเร่งรัดหรือควบคุมสถานการณ์ ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งกับผู้ร่วมงาน หรือคนรอบข้างได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน หายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะตอบโต้หรือตัดสินใจ หากเจอปัญหาให้ถอยออกมามองภาพรวม แล้วค่อยๆ แก้ไปทีละจุด การขอความช่วยเหลือจากผู้มีประสบการณ์จะเป็นทางออกที่ดี การเงิน ตรวจสอบรายจ่ายที่ไม่จำเป็นและตัดออกไปก่อน หากจำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ให้ปรึกษาผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ความรัก คนมีคู่ หากเริ่มรู้สึกหงุดหงิด ให้พยายามเปลี่ยนเรื่องคุย หรือขอเวลาไปสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วค่อยกลับมาคุยกันด้วยเหตุผล